ว่าผมจะ มาให้ดูต้นโพนะครับเพื่อจะได้รู้ว่า พระอุโบสถหลังนี้ กับต้นโพ ได้ปลูกขึ้นในเวลาเดียวกันกับ ที่ที่สร้าง ที่สร้างโบสถ์หลังนี้หรือไม่หรือว่ามามาปลูกทีหลังก็เลยได้แต่ มาดูแล้วก็จะสันนิษฐานดูนะครับเพื่อเทียบเคียงกับ หลักฐานที่พบ ในเมืองเสมานะครับต้นโพ วัดพระนอนนะครับเนี่ยรวมแล้วจะเป็นแปดจุดเห็นไหมครับของเดิมเขาอย่างนี้อันนี้หน้าโบสถ์นะครับ เนี่ย เนี่ยด้านตะวันออกนะครับเนี่ย เนี่ยด้านตะวันออกเดินเข้ามาปุ๊บก็จะเห็น หน้าพระอุโบสถนะครับ หน้าพระอุโบสถ ลงมาก็จะเห็น ใบเสมาโบราณนะครับ ใบเสมานี่ฝังอยู่ อ่าตั้งแต่ก่อนยุคจิตเสนนะครับเพราะว่ายุคจิตเสนมาเห็นรูปทรงก็เอาไว้อ่า ก็เอาไปเป็นเป็นแบบทำจารึกของพระองค์นะครับที่เห็นเมื่อพันกว่าปีนั่นแหละครับ พันสามร้อยสี่ร้อยปีนั่นแหละครับ <laughs> ก็เลยมองว่าเมืองเสมาเนี่ย เก่าแก่มากเก่าแก่ก่อนที่พระเจ้าจิตเสนจะเข้าจะเข้ามาในแดนในภาคอีสานนะครับก็แปลว่า ศาสนานั้นมีอยู่แล้วนะครับ มีพระอุโบสถหลังนี้อยู่แล้วนะครับ นั่นนะครับ แล้วก็มัน สอดคล้องกับหลักฐานอื่นๆด้วยนะครับหลักฐานที่พบ ร่องรอยอารยธรรมแสดงถึงความเก่าแก่ทางศาสนาที่มีอยู่ก่อนยุคจิตเสนนะครับแล้วก็ การมี อักษรใช้ก็มีอยู่ก่อนยุคจิตเสนนะครับเนี่ย ผมจะให้ดู เนี่ยนะครับ เนี่ย ต้นโพ ต้นโพต้นนี้ ก็ น่าจะ ปลูกในระยะ ใกล้เคียงกันกับพระอุโบสถหลังนี้นะครับ หรืออาจจะเอามาปลูกทีหลังก็ได้เพราะว่า ดูมันสูงนะครับดูมันสูงคือว่ารากมันสูงก็แปลว่า ก็แปลว่าเมื่อ เมื่อ เมื่อดินมัน เมื่อเมื่อครั้งแรกที่ทำพระอุโบสถมันก็จะเป็นพื้นราบต่ำๆนะครับพื้นราบต่ำๆทีนี้ ที่มันสูงเงี้ย ที่จนมองเห็นอ่า จนมองเห็นเนี่ยครับจนมองเห็น ใบเสมา ต่ำๆเตี้ยลงโผล่ขึ้นมานี่แหละครับเพราะว่า เขาไม่ไม่รื้อถอนนะครับไม่มีการรื้อถอนถมแค่พื้น ซีเมนต์ให้ยก แล้วก็ยกพระอุโบสถขึ้นมานะครับ ซึ่งก็ไม่ผิดกติกานะครับไม่ผิดคำสอนเพราะว่า ไม่ได้ไปขยับขยาย เขตสังฆาวาสนะครับคือปรับปรุงอยู่ในเขตสังฆาวาสนั่นเองนะครับนะจะเป็นศาลาหลังนี้นะครับจากเดิมเป็นไม้ก็ปรับให้เป็น ปูนสวยงามเมื่อขยายไม่ได้พระอุโบสถถึงหลังเล็กนะครับเขายอมที่จะ เอาของเดิมไว้นะครับเอาของเดิมไว้เอาหลักเดิมไว้ตั้งแต่ เมื่อ สมัยยุคจิตเสนหรือก่อนหน้านั้นนะครับนะ ทำให้เราเห็นหลักฐานนะครับ ก็ถึงเอามาอ้างอิงอิงได้นะครับ ทีนี้จะให้มาดูพระต้นโพต้นนี้นะครับที่ปลูกเอาไว้ด้านหน้าเนี่ยครับ เนี่ย เนี่ยภาพแกะสลัก เนี่ย พระพุทธเจ้านะครับนั่ง นั่งสมาธินะครับ อันนี้คงจะเป็น หลักฐานพระอุโบสถหลังเก่านะครับที่ที่รื้อออกมา ที่รื้อแล้วมาทำใหม่แล้วก็ ยังมียังพบหลักฐานนี้ซึ่งจารึก ซึ่งจำหลักยังไม่เสร็จนะครับเนี่ย เป็นของวัดเขาก็เลยเก็บไว้อย่างนี้นะครับ เนี่ย ก็ดูต้นโพนะครับดูครับต้นโพ ให้มาดูต้นโพต้นนี้ ก็แปลว่า ต้นโพต้นนี้น่ะ หมดอายุแล้วครับแต่ว่ามันมีลูกขึ้นมาก็เลยมองดูว่าปลูกสูงแต่ตามจริง ปลูกอยู่ในพื้นเดียวกันนะครับเนี่ย ปลูกปลูกอยู่ในพื้นเดียวกันกับ กับใบเสมานะครับเนี่ย เนี่ยแต่ทีนี้เมื่อถมก็จะต้อง เมื่อเมื่อเอาปูนมาโอบก็จะต้อง ปูมาก็ปูปูอย่างเงี้ยแต่ก็จะเห็นรากเห็นรากต้นต้นหลังนะครับอันนี้เกิดใหม่นะครับต้นหลังเนี่ยก็เลยมองดูว่ามันสูงนะครับแต่ต้นเดิมน่ะ ก็ลงไปลึกๆอยู่นะครับว่าอยู่ไปเสมอระดับ พระอุโบสถทำให้ผมทราบว่า ต้นโพต้นนี้น่ะปลูกพร้อมกับ หลักจารึกนั่นแหละครับหลักจารึก เออไม่ใช่ครับ ที่ หลัก ใบเสมานะครับ ก็หมายความว่า เมื่อทำพระอุโบสถ ขึ้นเมื่อพันกว่าปีที่แล้วนะครับเมื่อราวๆสักพุทธศตวรรษที่ ที่สิบนั่นแหละครับที่สิบที่สิบเอ็ดไม่อ่าก็คงจะเก่ากว่ายุคจิตเสนนะครับเพราะว่าจิตเสนถึงได้มาเห็น ถึงได้เอาไปทำแบบ ทำจารึกนะครับ อ่าแต่ทีนี้ว่าหลักฐานนี้มันยอมรับได้เพราะว่า อ่าเขาฝังไว้เลยไม่มีการรื้อถอนชาวบ้านก็มีความรู้เหมือนกันเขาอนุรักษ์นะครับ เขาอนุรักษ์เขาไม่รื้อถอนก็ทำให้ ให้ทราบว่าเป็นของจริงนะครับ <laughs> เป็นของจริงครั้งแรกที่ทำโบสถ์หลังนี้จริงๆเขาทั้งนี้ ตั้งชื่อว่าเป็นวัดโบสถ์นะครับ <laughs> เพราะว่ามันมีโบสถ์เก่ามากๆนะครับนะ อ่าแล้วที่เห็นรากเนี่ย ที่เห็นรากต้นโพต้นนี้มันเป็นต้นรุ่นรุ่นหลานรุ่นหลานรุ่นเหลนรุ่นลูกนะครับ ที่งอก อ่างอกโอบขึ้นมาโอบอันเก่าเอาไว้นะครับเอาโอบต้นเก่าไว้และทีนี้ต้นเก่าก็จะฝังลงไปข้างล่างนู่นแหละครับนะ นะก็เลยมองว่าต้นโพต้นนี้ ปลูก พร้อมกับ การ สร้างพระอุโบสถหลังนี้เมื่อพันกว่าปีที่แล้วนะครับ แต่อันต้นนี้ก็อาจจะ เป็นลงรองมาครับอาจจะเป็น อาจจะเป็นเกิดทีหลังนะครับนะ เนี่ยอาจจะเป็นเกิดเกิดทีหลังนะครับ นะเพราะว่าดูแล้วรากสูงๆอยู่นะครับ <laughs> ยังไม่มีการต้นใหม่ต้นใหม่ยังไม่มีโอบนะครับเนี่ยก็ตัดแต่งนะครับนะ อ่าก็เลยมองดูว่า อ่ายังเป็นลงรองอันนี้ต้นมะขามนะครับเนี่ยต้นนี้ยังเป็นลงรองแต่ต้นนี้ของของแท้ของจริงเลยน่าจะปลูกตั้งแต่ไม่ต่ำกว่าพุทธศตวรรษที่สิบที่สิบเอ็ดนะครับนะเพราะว่า ต้นเดิมที่ปลูกนั่นนะยังคายังยัง อ่า แม้จะผูกก่อนไปแล้วแต่ว่ามันมีต้นลูกหลานนะโอบเอาไว้โอบหลักฐานเอาไว้นะครับนะนะครับ เพราะว่า อ่าผมจะให้ดู อ่าที่เมืองเสมานะผมถ่ายภาพเอาไว้เดี๋ยวให้ให้ดูเมืองเสมานะครับ เอามาไม่หนอของเมืองเสมาผมเอามาไม่หนออ๋อเนี่ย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  เนี่ยครับ เนี่ยอันนี้เป็น เป็นของเมืองเสมานะครับเดี๋ยวจะให้ดู เนี่ย อ่า ใบ ใบเสมาเมืองเสมานะครับเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยนะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปรับ ปรับภาพก่อนครับ อ่า เนี่ยครับ อันนี้ใบเสมาที่ผมไปถ่ายมาแล้วคลิปที่ผ่านมานั่นแหละครับเนี่ย ใบเสมาของเมืองเมืองเสมาของเมืองเสมานะครับหรือเมืองศรีจนาสะนะครับอันนี้มันผมมาที่เมืองเก่านะครับห่างไม่กี่กิโลหรอกครับอืม นะครับ แล้วทีนี้มันจะมี ในจารึก พุทธศตวรรษที่เจ็ดที่แปดนะครับ เป็นจารึกบอกไว้ว่ามีการสร้างพุทธรูปปางสมาธินะครับเนี่ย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  อันนี้จารึกหลังพระพุทธรูปนาคปกนะครับ อ่า อ่าเขาจะมีการปลูกต้นโพก็เลยทำให้ทราบว่าเมื่อ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบหก ปีนั้นน่ะ เขามีการปลูกต้นโพที่เมืองละโวนะครับปลูกต้นโพไว้ในศาสนสถานแล้วเขาก็ อ่า เมื่อเขาปลูกต้นโพ เขาก็เลยสร้างพระพุทธรูปนะครับสร้างพุทธรูปแล้วทำจารึกเอาไว้ทำให้ผมทราบว่า มีการปลูกต้นโพอยู่แล้วทีนี้ที่ผม สืบหาการปลูกต้นโพเนี่ยเพื่ออยากจะให้ จะให้เข้าใจว่าการปลูกต้นโพนั้นมีมาตั้งแต่ยุคอโศกนะครับแต่ว่ามันมีหลักฐานจารึกเอาไว้ ว่ามีการ มีการสร้างพุทธรูปไว้ที่ต้นพระศรีมหาโพธิ์ก็แปลว่า ในพุทธศตวรรษที่เจ็ดนั้นน่ะต้นโพก็ไม่ต่ำกว่าอายุประมาณสักร้อยสองร้อยปีน่าจะได้นะครับแล้วเขาก็ สร้างพระพุทธรูปเอาไว้ใต้ต้นศรีมหาโพธิ์เขาก็จารึกเอาไว้นะครับเนี่ย เนี่ย เนี่ยจารึกว่า อ่า หนึ่งสามห้าศกรกานะครับก็คือว่า อ่าในปีพศหนึ่งพัน อ่าไม่ใช่ในปีพศเจ็ดร้อยหนึ่งหนึ่งนั้นน่ะอ่าอันนี้หักบวกลบคูณหารนะครับอันนี้มันเป็นอ่าเป็นศักราชของมหายานนะครับก็เราก็เอามา อ่าหักเป็นพศแล้วมันก็จะได้พศเจ็ดร้อยหนึ่งหนึ่งนะครับนับตาม ตามที่เขากำหนดไว้นะครับนับนับปีปรินิพพานนะเอ้ยนับปีตรัสรู้นะครับ นับปีตรัสรู้ปีปฐมปีปฐมเทศนานะครับ ก็จะได้พศ อ่า เจ็ดร้อยหนึ่งหนึ่งนะครับอ่าก็ประมาณนั้นนะครับเจ็ดร้อยหนึ่งหนึ่งก็ เมื่อ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบหก ปีมาแล้วครับเออหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบหก ปีมาแล้วนะครับอ่านับถึงปีนี้นะครับ ก็เกือบ สองพัน แล้วครับเห็นไหมไอ้ที่เขาทำพุทธรูปก็คือพระพุทธรูปองค์นี้นะครับ <coughs> เนี่ยนะครับ เนี่ย พระพุทธรูป อ่า ได้จารึกเอาไว้หลังพระพุทธรูปนาคปกเมืองละโวนะครับอันนี้จารึกเมืองละโวเขียนด้วยอักษรของสงฆ์รุ่นแรกนะครับ อ่า บอกว่า อ่าได้ได้สร้างพุทธรูปองค์นี้แล้วก็ตั้งไว้ที่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์นะครับนะ อ่าคำว่าศรีมหาโพธิ์ก็คือนี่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 ครับเนี่ย ศรีมหาโพธิ์ก็คืออันนี้สอเสือ สระอีรอเรืออยู่ข้างล่างเนี่ยครับอ่านว่าเขาเขาไม่ใช้สอสลาเพราะเขาประสงค์จะให้ อ่าให้มองเห็นว่าสีตัวนี้ สีสีมหาโพธิ์นี่เป็นเป็นภาษา บาลีนะครับสอสลาเขาก็มีแล้วแต่เขาไม่ใส่เขาเขาใส่สีแบบนี้นะครับสีสอเสือสระอีแล้วก็รอเรือนี่นะครับเนี่ยนี่สระอีนี่สอเสือนี่รอเรือนี่ข้างล่างนี่ครับเนี่ยรอเรืออ่าเป็นตัวเชิง <laughs> สีเนี่ยมหาเนี่ยก็ก็ก็เนี่ย ก็เนี่ยก็เนี่ยมอม้าเนี่ยหอหีบอยู่ข้างล่างเนี่ยเป็นเชิงข้างล่างเนี่ย สระอาก็สีมหา โวนะครับเนี่ยเนี่ย เนี่ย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 นี่สระโอครับอันนี้ อันนี้ อ่าอันนี้ วอแหวนนะครับนะก็เลยอ่านว่าเป็นศรีมหาโวนะครับ หรือจะอ่านเป็นศรีมหาโพธิ์ก็น่าจะได้นะครับเนี่ยเพราะว่ามันเป็น น่าจะเป็นศรีมหาโพธิ์ด้วยซ้ำไปศรีมหาโพธิ์นะครับเนี่ยมัน มันมันมองดูมันเป็นสี่เหลี่ยมแต่มันสึกกร่อนก็เลยเป็นดูกลมๆเพราะว่าต้องดูจากคำว่าพุทธะเนี่ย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 พระเนี่ย พระพุทธะหรือว่าจะอ่านเป็น อ่าวรวุฒะก็ได้ครับเนี่ยเนี่ยวรวุฒะอ่าก็คือว่าสร้างพระพุทธรูป อ่าประดิษฐานพระพุทธรูป ปางสมาธินะครับไว้ใต้ต้น อ่าวระเนี่ยหรือว่าพระเนี่ยนะเพราะว่ามันเป็นพระเนี่ยพระศรีมหาโพธิ์ก็ได้นะครับอ่านงี้ก็ได้ <laughs> หรือจะอ่านวรศรี มหาโวก็ถูกต้องอีกเห็นไหมมหาโวธินี่นี่นี่ทิมหาโพธิเห็นไหมครับนี่นี่นี่ทอทงสระอีเห็นไหมมันต่อมาจากนี่เนี่ยเพราะว่า ผมสนใจว่า เมื่อหนึ่งพัน แปดร้อยห้าสิบหกปีนั้นน่ะ ไทยเราปลูกต้นโพมาแล้วครับถึงกับถึงกับ ในศาสนสถานที่เมืองละโวนั่นแหละแล้วก็ต้องสร้างพระพุทธรูปนาคปกแล้วก็ไป ปางสมาธินาคปก ก็ไปประทับหรือประดิษฐานไว้ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ องค์นั้นนะครับนะซึ่งเป็น ต้นไม้มงคลนะครับ <laughs> ที่พระพุทธองค์ตรัสรู้ที่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ยังไงล่ะครับแล้วเขาก็ พอสงฆ์รุ่นอโศกมาก็คงจะเอาแนวแนวคิดนี้มาด้วยก็คือให้ปลูกต้นศรีมหาโพธิ์ก็ ก็แปลว่าต้นศรีมหาโพธิ์มาตั้งแต่สงฆ์รุ่นอโศกนะครับมาตั้งแต่สงฆ์ พระสุนะพระอุตระนะครับเข้า